ตัวล่างสุด
เนี้ยฮะไอโรค
อาจารย์
เขาเรียกอะไรนะ เริ
เริ่ม
มใช่ไหมฮะ zoster
Zoster กลุ่ม zoster zoster นี่ก็สำคัญนะคะอาจารย์ในผู้สูงวัย
ครับ
คือ ภูมิเขาจะต่ำมากๆเขาจะต่ำถ้าติดตัวนี้มาแล้วมันก็ มันจะหลงเหลือความ เสียหายไว้เยอะเหมือนกันแต่ตอนที่เกิดเป็นเนี้ยก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้อะไรเงี้ยพอหายแล้วก็ยังเกิด ร่องรอยความเสียหายของตำแหน่งที่มันเกิดนะคะ
คือใครเคยเป็นเริมนี่จะรู้นะ
ค่ะ
มันปวดมาก
งูสวัสด์นะอาจารย์
งูสวัสด์ใช่งูสวัสด์ปวดมากไม่ใช่เริมอย่างเดียวนะ
งูสวัสด์ ปวดใช่ค่ะปวดมาก
แต่ว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเผื่อคนอายุมากๆเวลาเป็นขึ้นมาเนี่ยมันจะ ทารุณมากเลย
ใช่ค่ะถึงแม้หายไปแล้วแต่ว่า
นะฮะ ความเจ็บของ
ความเจ็บปวด
จุดที่มันเป็นเนี่ยมันจะอยู่อีกนานเลย
ใช่
แรงกว่าด้วย
แรงกว่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือฉีดไว้ก่อนกันไว้ก่อนนะครับ
ฉีดไว้ก่อนกันไว้ก่อนตัวนี้จะ
มีผู้ถามมาว่า อายุ 45 ก่อนฉีด HPV ต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกก่อนไหมคะ
คือโดยอายุแล้วก็ควรจะต้องตรวจ หา
ใช่โดยอายุยังไงก็ต้องตรวจ
คือถึงแม้เราจะฉีดไปแล้วเราก็ยังคงต้องตรวจตาคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะ
ครับ นะฮะ
ใช่
คืออายุ 45 เนี่ยแนะนำเลยนะฮะให้ตรวจ หามะเร็งปากมดลูกเอาไว้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
บางที ตรวจไว้ถึงบางทีเราฉีดไปแล้ว มีเชื้อแล้วเราไม่ตรวจ ฉีดไปแล้วเอาไหนว่าไม่ป้องกันอะไรอย่างเงี้ย
โล่งใจโล่งใจ
ได้ไม่ได้ก็ต้องได้ตรวจอยู่ดี
คือมันบางทีมัน cover ไม่หมดทุกเชื้อนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์ ถึงไหนละอันนี้ก็ตารางของอเมริกาเนาะของเขาก็จะเยอะกว่าเรา ไม่เป็นไรผ่านเลย
ผ่านเลยเหรอ โอเคโอเคไม่มันมีสไลด์เมื่อกี้ที่เป็นสีสีอีกอันหนึ่งที่อาจารย์ถอยไปอีกนิดนึงฮะ อีกนิดนึง อันนี้อาจารย์จะหมายถึงอะไรฮะ
อ๋ออันนี้มัน เนี่ยนะมันไกลนี่อันนี้คือโดยทั่วไปนะแต่ว่าในกลุ่มโรคค่ะอาจารย์
ครับ
ในโรคกลุ่มโรคต่างๆเช่น เป็นไวรัสเป็นตับ เขาเรียกว่า ตับแข็งกลุ่มพวกโรคตับแข็ง
ตับแข็ง โอ้
มันมีวัคซีนไหนที่ควรฉีดไหมโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คือเป็นเฉพาะกลุ่มโรค
กลุ่มโรค เฉพาะกลุ่มค่ะ
ที่ควรจะฉีดวัคซีนอะไรบ้างถูกไหมฮะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็
อันนี้ก็สำคัญเนาะ
อันนี้ก็สำคัญอันนี้ก็ปรึกษาคุณหมอเลยดีกว่า
ครับ พวกนี้นี่คือควรจะปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะครับแพทย์เฉพาะทาง
ค่ะ หรือว่าพวกกลุ่มอันนี้เฉพาะกลุ่มที่เป็นช่องๆก็คือพวกที่ทำงานเกี่ยวกับ healthcare อะไรอย่างเงี้ยมีความเสี่ยงที่จะติด เชื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะฉีดไว้
อ๋อครับก็ควรจะแนะนำให้ฉีดไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ของสหรัฐเราไม่ต้องไปดูมันเนาะ
<laughs>
<laughs> จริงๆมันคล้ายๆกันหมดแหละครับ
มันคล้ายๆกันค่ะคล้ายๆกันทั่วโลกค่ะ
ทั่วโลกเหมือนกันหมด
อันนี้ก็คือพวก นักท่องเที่ยวหรือ สถานการณ์แต่ละที่มันต่างกันเลยเนาะเช่น
อืม
ที่จะไปในที่ที่ไข้สมองอักเสบมันระบาดอะไรเงี้ยถ้าไม่เคยฉีดก็ต้องฉีด
อันนี้ <coughs> แนะนำให้พวกเราที่จะไปเที่ยวประเทศต่างๆอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
บางคนจะไป แอฟริกา
แอฟริกา
อย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะต้องมี yellow fever
Yellow fever ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะใช่ไหมฮะแล้วก็
พวกที่จะไปทำพิธีฮัจญ์ที่ซาอุอะไรเงี้ยพวกนั้นก็จะมีพวก
อ่าใช่
meningococcemia อาจารย์
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรไข้กาฬหลังแอ่น
ไข้ การหลังแอ่น
อันนั้นก็ต้องฉีดนะอันนี้ไม่ได้เขียนในนี้
นะ ครับ อ่าฮะคือมันจะมี
ค่ะ
วัคซีนเฉพาะสำหรับคนที่จะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็อันเนี้ยปรึกษาได้นะครับปรึกษาได้ครับ
ปรึกษาได้
ต้องปรึกษาก่อนนะฮะก่อนจะฉีดนะครับไม่ใช่อยู่ดีไปฉีดนะครับ
หรือพวกเรบีสเนาะมันก็จะอยู่เฉพาะ พิษสุนัขบ้า
<laughs> ครับ
ก็จะมีวัคซีนก็คือเฉพาะเหตุการณ์เนาะก็คือ ก็แต่ว่าการป้องกันก็คืออย่างที่บอกการป้องกันก็จะดีกว่ามันก็จะมีทั้งแบบ ก่อนถูก
ก่อนถูกกัด
พิษ ก่อนถูกกัด
อ่า
ก็ควรจะต้องฉีด
ใช่
ให้มันร่างกายเรามีภูมิก่อน
ใช่
พอถูกกัดไปแล้วมันก็โอเคจะกระตุ้นภูมิ
ครับ
ได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นวัคซีนตัวที่แนะนำ
เดี๋ยวนี้มันมีฉีด ก่อนโดนหมาบ้ากัดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนไม่มีเราไม่รู้เนาะ
ได้ค่ะ
แต่หลังๆนี่ฉีดก่อนได้
ฉีดก่อนถ้าฉีดก่อนก็ จะฉีดอยู่2 เข็ม
ใช่ถูกกว่าเยอะเลย
แต่ถ้าโดนมาแล้ว ก็ประมาณ5 เข็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ
<laughs> ใช่
โอเค ทีนี้ก็มาพูดถึง
วัคซีนตามฤดูกาล
วัคซีน ตามฤดูกาลค่ะอาจารย์
ถูกไหมครับ
ก็หลักๆก็คือแต่ละฤดูกาลเนี้ยก็โรคติดเชื้อก็เปลี่ยนไปนะแต่
อย่างยกอย่างง่ายๆเลยอย่างวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่ค่ะ
อันนี้คือตามฤดูกาลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะครับ
ค่ะก็ฉีดได้ตลอดปีนะคะว่ามันมีมาตลอดปีแต่ช่วงที่แนะนำ
ครับ
ก็ก่อนฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาว
อืมช่วงฝนต่อหนาวนี่ก็เยอะเลย
อะไรเงี้ย ช่วงฝน ก็เริ่มมาละอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อันนี้อ่ะสำคัญ้
อันนี ไข้หวัดอันนี้ไข้เลือดออกนะไข้เลือดออกนี่ก็เหมือนกันถ้าตลอดปีเป็นโรคที่ติดโรคติดเชื้อที่มีมายาวนาน
ไข้เลือดออก อืมไม่หายสักที <laughs> เพราะยุงยังอยู่
เนาะ ไม่หายสักที ใช่ค่ะแล้วก็ระบาด ปีเว้นปีเลยค่ะมีทุกปีแต่ว่าที่ระบาดหนักๆก็จะปีเว้นปีเว้น2 ปีอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่
อัตราการ โรคแต่โรคก็ไม่ ความรุนแรงก็ไม่เหมือนกันก็มี
จริงๆมันมีทุกปีเนาะแต่มันมีปีหนัก
ใช่ค่ะ มีหนัก
แล้วก็ปีเบา
มีเบา
แล้วก็ปีหนัก
ค่ะ
มันส่วนใหญ่ pattern มันจะเป็นปีเว้นปีหรือปีเว้น2 ปีเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมฮะ
ก็
ของเรานี่ ที่นี่เนี่ย ไม่หนักมากี่ปีแล้วฮะ เพิ่งมาหนักกว่าปีนี้ปีที่ผ่านมา 2-3 ผมไม่รู้
ของเรานี่หมายถึงที่
ที่สปปเลยฮะ
โรง ที่ก็เหมือนกันนะคะอาจารย์ก็คือ
อืม
ก็เยอะแล้วนะปีนี้แต่ว่าเรา ในโรงพยาบาลรัฐบาลอะไรเงี้ยก็จะเยอะค่ะอาจารย์
เยอะเลยเนาะ จริงๆพวกนี้ฉีดป้องกันไว้ก่อนได้
ฉีดป้องกันค่ะ
ครับเพราะเราไม่รู้หรอกยุงจะมากัดเราเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ค่ะพวกนี้มันเป็นโรคระบาดในตัวเมืองค่ะประชากรหนาแน่น
ครับ อืม
เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกีนะคะซึ่งมี4สายพันธุ์ด้วยกันนะคะอาจารย์
อืม
คือเราอาจจะติดเชื้อครั้งนี้แล้วก็รับสายพันธุ์นี้ไป
ก็ยังติดได้อีกไง
ใช่ค่ะได้มีภูมิคุ้มกันสำหรับสายพันธุ์นี้ก็ยังเหลืออีก3สายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ <laughs>
ซึ่ง อาการมันก็แตกต่างกัน
ครับความรุนแรงไม่เหมือนกัน
ได้คารุนแรงไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็มีเสียชีวิตทุกปีพอมันรุนแรง
ใช่ ยิ่งเป็นในผู้ใหญ่เนี่ยยิ่งเสียชีวิตง่ายกว่าในเด็ก
ใช่ค่ะ
เดงกีนี่นะครับแล้วก็
ค่ะ
ไอตัวเดงกีเนี่ยมันก็มาจากยุงลาย
ยุงลายค่ะ
ยุงลายเนาะอันนี้สำคัญมาก
ซึ่งเราห้ามไม่ได้ไม่ให้มันมากัดเราเราป้องกันยากมาก
มันบินไปทั่ว <laughs> นะครับ
ซึ่ง ค่ะคือที่ผ่านมานี่มันจะมีเดงกีวัคซีนอยู่สองอย่าง
สองอย่าง ครับ
ค่ะตัวแรกตัวที่ออกแรกเนี่ยคือ เขาเรียกว่าแดงแว็กเซียค่ะเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็จะใช้ ในคนอายุ 6-45 ปี
อืม
พวกนี้ต้อง แนะนำในเคสที่ เคยมีประวัติติดเชื้อมาแล้วค่ะก็คือ
ทำไมอ่ะ ไม่ติดฉีดไม่ได้เหรอ
เขาบอกว่าในคนที่เคยติดเชื้อมาแล้วแล้วเราไปฉีด เราไม่รู้ว่าเขาติดเชื้อพอติดเชื้อครั้งต่อไปมันมีโอกาสรุนแรงได้ค่ะอาจารย์ ค่ะ
อ๋อก็คือแนะนำให้คนที่เคยติดเชื้อมาแล้วฉีดอันนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าเราจะไม่รู้เราก็ควรเช็คก่อน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ถ้ายังไม่ติดเชื้อนี่ฉีดไปจะอันตรายไหมฮะ
มันจะรุนแรงอาจารย์
อ๋อฉีดไปแล้วมันจะรุนแรง
เอ๊ะหนูลืมหนูเข้าใจผิด <laughs> งง
<laughs> ไม่
เดี๋ยวนะ
ก็อันเนี้ย
เดี๋ยวนะ
ถ้าเผื่อติดเชื้อมาแล้ว
ใช่ค่ะ คือไอ้ตัวที่สองเนี่ยคือไม่ต้องตรวจตัวที่ออกใหม่เนี่ยคือไม่ต้องตรวจว่ามีภูมิหรือไม่มีภูมิ
เอาเป็นว่าตัวใหม่ดีกว่าแล้วกัน
ใช่ค่ะตัวใหม่ดีกว่า
นะไม่ต้องตรวจก่อนฉีดไปเลย
ลืม อันนี้ไงคือต้องการเช็คว่าเคยติดเชื้อมาก่อนหรือเปล่า
อืม
ไม่แนะนำให้เคสที่ไม่เคยติดเชื้อ
คือ
เขาผิดละเขียนมาแล้วใช่ค่ะ
อันเนี้ยนะฮะ ถูกไหม
ถูกแล้วค่ะอาจารย์
ก็คือถ้าติดเชื้อ มาก่อน แล้วก็ควรฉีดตัวนี้
ตัวไหนตัวที่
ตัวแรก
อะไรนะถามอะไร
ถ้าเผื่อเขาถ้าเขายังไม่ติดเชื้อมาก่อนเลยก็ไม่ควรฉีดตัวนี้ป่ะ
ก็คือถ้าไม่แนะนำในเคสที่ไม่เคยติดเชื้อ
ใช่ไหมไม่แนะนำ
ใช่ค่ะ ไม่แนะนำ
นะฮะแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยไอ้คิวเดงก้าเนี่ย
ก็คือ
ฉีดได้หมด
ฉีดได้หมดค่ะ
ไม่ต้องเช็ค
ไม่ต้องเช็ค
นะครับก็สามารถป้องกันได้เยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
80% เลยนะ
80% ป้องกันความป้องกันการติดเชื้อได้ 80% ป้องกันการเข้า admit นะได้ 90% ก็คือเยอะนะคะ
ก็คือ ในผู้ใหญ่เนี่ยเวลาเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันรุนแรงจริงนะฮะมันควรจะต้องนอนเลยนะ
ค่ะ อันนี้ไข้เลือดออกค่ะอาจารย์
เอ้ยโทษไข้เลือดออกโทษที
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอดีมี ผู้ชมถามมาเรื่องไข้หวัดใหญ่อ่านพอดี
อะไรนะวัคซีนไข้หวัดใหญ่ป้องกันโรคสาไข้ได้ไหม
โรคสากไข้คือโรคอะไร
มันก็ไม่ได้นะมันก็คนละตัวกันนะ สาไข้คือ
พวกหัดเหรอ
ไม่ใช่ สาไข้
เดี๋ยวแป๊บนะฮะขอ Google ก่อน
ของ Google
นะครับแต่ อันเมื่อกี้เรื่องเอาไข้เลือดออกนะเอาให้จบเนาะ
ค่ะ
เปิดสไลด์มา เนี่ยนะฮะไข้เลือดออกเนี่ยตัวที่2เนี่ยนะครับมันจริงๆแล้ว มันฉีดได้ตั้งแต่4 ขวบถึง60 ปีเลยนะฮะ
ใช่ค่ะตัวนี้ได้ 64
ฉีดได้หมดเนาะ นะครับแล้วก็คุ้มกันได้ดีกว่านะ
คือไข้ออกผื่นใช่ไหมหมายถึง
อะไร
โรคสาไข้
อ๋อ
ไข้ออกผื่นนะกลุ่มไข้ออกผื่นพวก viral exanthem
กลุ่มไข้ออกผื่น อ๋อโอเค ก็ไอ้พวก
ไม่ค่ะมันคนละเรื่องค่ะ
มันคนละเรื่องกัน คนละเรื่องกัน
คนละ ไวรัสกัน
นะฮะมันไม่ได้ป้องกันโรคสาไข้นะครับ
นะ
นะฮะวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี่เนาะ
คนละค่ะ <laughs> ดูตรงนี้แล้วก็ไม่ขึ้น
ครับ
งง
ไม่เป็นไรนะฮะก็ถามได้นะฮะท่านผู้ฟังทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านถามได้ตลอดนะครับเดี๋ยว
ทำได้
แต่แล้วเราจะพยายามตอบ
ค่ะ
ให้หมดนะครับครับ อันนี้ก็คือป้องกันไม่ให้นอนไม่ต้องนอนโรงพยาบาลตั้ง 90%
ไม่ต้องลดการ อัตราการนอนโรงพยาบาลได้ 90% ก็คือสูงนะคะ
เพราะว่า นอนโรงพยาบาลไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกเนี่ยอย่างน้อยต้องนอน 5-7 วันเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆไม่จำเป็นก็ฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเนาะ
ฉีดวัคซีนป้องกัน ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยตัวใหม่เนี่ยคือฉีด2โดสนะคะ ห่างกัน3 เดือน
น้อยกว่าตัวเก่า
น้อยกว่าตัวเก่าตัวเก่าก็จะเป็น3เข็ม
ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวเก่าก็ต้องฉีดต้องเช็คดูก่อนว่ามีภูมิหรือเปล่าว่าเคยติดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
วุ่นวาย
วุ่นวาย
เอาตัวใหม่แล้วกัน
ที่เราก็มีแล้วค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
อ๋อมีแล้วนะครับที่โรงหมอ Kasemrad นี่ก็มีแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะนี่คนมาฉีดเยอะอยู่ค่ะอาจารย์
ครับโอ้ดีฮะดีดีดี ป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเข้าฤดูฝน ก็จะเริ่มมาละ
อืมอ๋อนี่เป็นตัวอย่างเนาะ
ใช่อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะคือคิวเดงก้านะคะตัวใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
โอเคแล้วก็ เราจะพูดถึงไข้วัคซีนไข้หวัดใหญ่
อืม
ตัวหนึ่งอันนี้ก็คือแนะนำให้ฉีดทุกปี
ทุกปี
ทุกปีก็เพราะว่าพวกนี้มันจะแต่ละปีมันก็สายพันธุ์มันก็จะเปลี่ยนไปอะเปลี่ยนทุกปีค่ะ
เปลี่ยนทุกปี มันเก่งกว่าเรามันเปลี่ยนทุกปีไวรัสเนี่ย
เราก็เก่งกว่าเขาอีกนะ
เราก็ต้องฉีดป้องกันไว้ก่อนนะ
เราก็ต้องพยายามเก่งกว่าเขานิดนึงก็คือโดยการฉีดวัคซีน
ครับ
ค่ะ
มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยนะไอตัวไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าฉีดแล้วถ้าเกิด ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่มาอาการก็จะลดลงเนาะ
อาการลดลง
อาการเบาลง
ใช่ค่ะก็คือถึงแม้ฉีดไปเราก็ยังติดเชื้อได้อยู่แต่อาการจะไม่รุนแรงลดความรุนแรงแล้วก็อัตราการนอนโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ
ใช่มัน ครับเพราะว่าคนเคยเป็นไข้หวัดใหญ่ก็จะรู้นะโอ้โหเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดทำอะไรก็ลำบาก
ใช่ค่ะอาจารย์
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าฉีดวัคซีนป้องกันไว้เนี่ย มันไม่ได้ป้องกันให้เราไม่ติดเชื้อนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันป้องกันแค่ว่าทำให้อาการของเราเนี่ย เป็นน้อยลงเบาลง
ค่ะ
นะครับ
ก็คือลดการติดเชื้อได้แต่ไม่ 100%
ก็ ไม่ 100%
แต่ถึงติดมาอาการก็จะไม่รุนแรงค่ะ
ครับก็คือลดการติดเชื้อได้นะเพราะฉะนั้นฉีดไว้ก่อนดีแล้วนะครับครับผม
ลดการติดเชื้อได้ด้วย ใช่ค่ะ โอเคก็หมด แล้วค่ะ
หมดแล้ว
<laughs> มีอะไรจะถามเพิ่มเติมมีคำถามไหมคะ
มีผู้ชมทางบ้านถามมา
อาจารย์ช่วยกันตอบ
ครับสนุกดี <laughs> วัคซีนนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับบางคนคิดว่ามันเป็นเรื่อง
เรื่องใส่
ที่ไม่สำคัญนะฮะ บางคนคิดว่าเอ้ยสิ้นเปลือง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยมันทำให้เราประหยัดกว่าเวลาเราไม่สบายนะครับ
โรคส่วนมากก็เกิดจากการติดเชื้อ
โอ้ฟลู A หรือฟลู B อันไหนรุนแรงกว่ากันฮะ
พวกนี้ก็รุนแรงความจริงมันมีฟลู B ฟลู C ด้วยนะคะแต่ว่าไอ้รุนแรงแล้วก็ระบาดเยอะก็ทั้งสองตัวเนี้ยค่ะนะเขาพอๆกันก็แล้วแต่บางปีมันจะเป็น A หรือ B
นะฮะมันจริงๆแล้วมัน ไม่เกี่ยงนะฮะมันหนักทั้งคู่
หนักทั้งคู่ค่ะ
หนักทั้งคู่นะมันมีวัคซีนตัวหนึ่งที่ ออกมาใหม่นะฮะออกมาใหม่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
ในประเทศไทยผมไม่แน่ใจว่าเข้ามาหรือยังนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูนะครับก็คือ ใน ตั้งแต่เด็กจนโตเลยเนี่ยจนแก่เลยเนี่ย
ค่ะ
เรามีโอกาสติดเชื้อตัวหนึ่งที่เรียก RSV นะเด็กไทยนี่ติดเยอะมากเด็กที่สปป.ลาวนี่ก็น่าจะติดเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
RSV นี่มันเป็นโรคที่ ทำให้เนื้อปอด มันแย่
เยอะ
นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตั้งแต่เด็กเนี่ยโอกาสที่จะเป็น โรคปอดเรื้อรังไปถึงผู้ใหญ่ก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะ คำแนะนำอันหนึ่งก็คือ คนที่ท้องนะครับคนที่ท้อง ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของการท้องเนี่ยนะฮะ30 กว่าวีคเนี่ยนะฮะไปจนถึงคลอดเนี่ยนะครับควรจะฉีด นะฉีด RSV วัคซีนนะครับเพื่อให้ ไอ้ภูมิคุ้มกันของแม่เนี่ยถ่ายทอดไปให้ลูก
อืม
นะครับก่อนตั้งแต่เด็กเลยนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
เด็กเล็กเนี่ยถ้าติด RSV ขึ้นมาเนี่ย มันจะรุนแรงมากกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะปอดเนื้อปอดเด็กมีนิดเดียว
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ถ้าติดขึ้นมาแล้วโอกาสเด็กเสียชีวิตมีด้วยนะครับ เด็กบางคนที่โตขึ้นมาหน่อยแล้วติด RSV เนี่ยก็จะต้องมานั่งเคาะปอดกัน
อืม
นะเพราะเด็กไอไม่เป็นนะเด็กเขาไอไม่เป็น
อืม ก็ต้องระบายเสมหะให้เขา
นะ ใช่ต้องเคาะปอดแล้วก็ดูดเสมหะออกเพราะว่ามันจะมีเสมหะเยอะมากในปอดนะครับอันนี้ก็เป็นอันตรายนะฮะ
อืม ค่ะ
หลังๆเนี่ยก็จะมีการ แนะนำให้ฉีดวัคซีน
อืม
RSV ป้องกัน RSV ไว้
ก็คือฉีดในแม่ตั้งครรภ์เพื่อให้ลูกมีภูมิเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ถ้าแม่ไตรเมสเตอร์สุดท้ายเนี่ยคือ ระยะสุดท้ายก่อนคลอดนะฮะ
ค่ะ
ก็ควรจะฉีดเพื่อให้ภูมิมันส่งไปให้เด็ก
อืม
นะครับแต่ว่าภูมิอันนี้มันจะอยู่ไม่นาน
อืม
นะครับในเด็กเนี่ยควรจะฉีด ช่วงอายุ5ขวบ นะฮะก่อนอายุ5ขวบควรจะฉีดสักครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่อีกตัวหนึ่งที่ อีกระยะหนึ่งของชีวิตที่สำคัญเนี่ยคือ คนอายุ60ขึ้นไป นะครับเพราะว่า คนอายุ60ขึ้นไปเนี่ยผ่านโลกมาเยอะ
อืม
<laughs> แล้วก็เวลาเป็น RSV ติดเชื้อ RSV เนี่ยคนอายุ60จะแย่มากนะจะอาการหนักหนักกว่าปกตินะครับบางคนต้องนอนใส่ท่อช่วยหายใจก็มีเพราะฉะนั้น
อืม
recommendation คำแนะนำของเขาก็คือว่าฉีดให้แม่นะครับแล้วก็ฉีดให้ลูกก่อนให้เด็กก่อน5ขวบ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดในผู้ใหญ่อายุ60ขึ้นไป นะฮะไอ้ตัวเนี้ยนะครับกำลังเข้ามาเดี๋ยวทางโรงพยาบาลก็จะไปดูว่า เราจะไปหาวัคซีนตัวนี้เข้ามา ให้บริการ ที่สปป.ลาวได้ยังไงนะฮะ
อืม
ในเมืองไทยน่าจะมีแล้วนะครับ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจนะแต่ ทางสหรัฐเนี่ยตัวอย.ของสหรัฐเนี่ยเขาก็ รับรองเมื่อประมาณปีที่แล้วปี 2023 นะครับ
23
ก็ตัวนี้สำคัญนะฮะสำหรับอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นลูกเราเวลาใครคุณพ่อแม่คนไหนที่ เคย มีบุตรหลานที่เคยติด RSV ก็จะรู้ดีว่า มันรุนแรงและมันหนักมากนะฮะ
อืมใช่ค่ะ
แล้ว RSV นี่บางทีนอนโรงพยาบาลอย่างน้อยต้อง7วันเลย7 ถึง 10 วันเลยนะฮะเพราะว่าต้องเคาะปอดทุกวัน นะครับ
ค่ะ
ก็ ฝากเอาไว้นะฮะ <coughs> โอ้ โรงพยาบาลมีผู้เชี่ยวชาญด้านทางเดินหายใจไหมก็นี่แหละครับทางเดินหายใจคนหนึ่งแหละครับ
ค่ะ
นะฮะก็
ก็ปรึกษาได้นะคะ
แวะมาปรึกษาได้นะครับ
อืม
ครับก็วันนี้นะฮะ เราพูดกันเรื่องวัคซีนเนาะวัคซีนในโลกจริงๆมีอยู่เยอะแยะแล้วก็จะมีมาเรื่อยๆ
มีมาเรื่อย
นะมีมาเรื่อยๆช่วงนี้ใน โซเชียลมีเดียก็คุยกันเรื่อง mRNA วัคซีนอะไรเนี่ยเนาะเราไม่พูดถึงเรื่องนั้นดีกว่า
ๆวัคซีนโควิดเนี่ยอาจารย์ แต่ความจริงองค์การอนามัยโลกเขาแนะนำให้ฉีดในกลุ่ม
<laughs>
คนที่มีสูงอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็มีโรคประจำตัว
ครับ ครับ
เช่นโรคปอดโรคหัวใจโรคไตโรคเลือด
อืม ครับ
กลุ่ม8กลุ่มนะคะอาจารย์
อืม
ก็ยังแนะนำให้ฉีดทุกปีค่ะแต่ในคนทั่วไปเนี่ยก็
ก็ยังแนะนำให้ฉีดอยู่อ๋อ
ก็แล้วแต่ค่ะบางคนไม่สบายเลือกเอาเอง
ก็แล้วแต่เลือกเอาเองเลือกเอาเองนะฮะแต่ว่าไอ้ผลดีผลร้ายอะไรของมันเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงนะ
ค่ะ มันยังต้องรอ ยังศึกษาอีก สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยต้องรอดูข้อมูลอีกสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นวัคซีนแบบรีบร้อนอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมนะฮะ ใช่ใช่ใช่นะครับก็
ค่ะ
ไม่เป็นไรฮะอันนี้ก็คือ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แต่ไอ้วัคซีนที่เราออกมาที่เขามีออกมาแล้วมีข้อมูลยาวนานที่เราคุยไปเนี่ยอันนี้ก็
ครับ แต่วัคซีนที่ทั้งหมดเนี่ยรับรองได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน
ฉีด ที่ปลอดภัยใช่ค่ะก็คือปลอดภัยนะคะ มีการศึกษาวิจัยทดลองอะไรมายาวนานอยู่แล้ว
ใช่
ประสิทธิภาพความปลอดภัยสูง
ครับ
ประสิทธิภาพดีอันที่สองข้อนี้ที่สำคัญที่เราเลือกใช้วัคซีนนะก็ต้องคือพูดได้สองอย่างนี้ถือว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ ครับอย่าลืมนะฮะก็กันไว้ดีกว่าแก้ ในทุกสถานการณ์นะครับ
ถูกค่ะอาจารย์
ยังไงก็ตามนะครับอย่าลืม <coughs> หมายเลขโทรศัพท์ของโรงพยาบาลนะครับก็คือ1661นะฮะ ป่วยไข้ฉุกเฉินโทร
1660
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ